เผยสาเหตุแท้จริงนกสินจัยสั่งปลดไม่ไว้หน้าต่อธนภพ ไม่ไว้หน้าถูกสั่งปลดฟ้าผ่าเหตุแท้จริงนกสินจัยลงดาบปลดต่อ เผยสาเหตุแท้จริงนกสินจัยสั่งปลดไม่ไว้หน้าต่อธนภพ นกสินจัยผู้จัดละครเรื่องชาติพยัคฆ์เผยสาเหตุที่ต่อธนภพถอนตัวจากละครเป็นเพราะคิวไม่ลงตัวแต่ก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไร ก่อนหน้านี้ต่อธนภพลีรัตนขจร นักแสดงวัยรุ่นสุดฮอตได้ออกมาเผยถึงกรณีที่ถอนตัวจากละครชาติพยัคฆ์เนื่องจากมีปัญหาเรื่องคิวที่ไม่ลงตัว ไม่เกี่ยวกับข่าวเมาที่บอกว่าเจ้าตัวไม่พอใจที่ต้องตัดผมสั้นเข้าฉาก และเรื่องการชักสีหน้าใส่ผู้จัดนกสินจัยแต่อย่างใด ล่าสุดนี้ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าห้าแปด ได้มีโอกาสเจอผู้จัดสาวคนเก่งนกสินจัยก็ได้ออกมาเผยว่าอีกฝ่ายให้ต้นสังกัด ชี้แจงว่าคิวงานไม่ลงตัวแต่ตนก็ไม่ได้เสียดายอะไรแค่เห็นว่ามีปัญหาอะไรก็น่าจะพูดคุยกันได้ ส่วนจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง หรือไม่ก็เป็นเรื่องของอนาคต ส่วนละครตอนนี้ทางทีมงานกำลังเร่งหานักแสดงคนใหม่อยู่เนื่องจากมีการเริ่มถ่ายทำไปบ้างแล้ว และทางด้านเจองานเข้าแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงหนุ่มหน้าใสต่อธนภพที่ล่าสุด มีแมงเม้าออกมาแฉพฤติกรรมแรงๆของเจ้าตัวในวันถ่าย fitting ละครเรื่องชาติพยัคฆ์เชิงว่าหนุ่มต่อแสดงอาการชักสีหน้าใส่ผู้จัดสาวรุ่นใหญ่ นกสินจัยเหตุไม่พอใจทรงผมที่ทีมงานจัดให้แถมยังไม่ยอมถ่ายรูปร่วมเฟรมกับนางเอกของเรื่องอย่างสาวอายกมลเนตรอีกด้วยงานนี้ทำเอาร้อนถึงหนุ่มต่อธนภพต้องรีบออกมาเคลียร์ถึงกระแสดังข่าวดังกล่าว กับกองทัพสื่อเป็นการด่วนเลยว่า ล่าสุดมีข่าวว่าเราชักสีหน้าใส่พี่นกสินจัยสำหรับเรื่องนี้ผมอยากอธิบายมากกว่าครับ ว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดเพราะผมรู้สึกว่าผมไม่ได้แสดงกิริยาท่าทางแบบนั้นออกมาอีกอย่างบรรยากาศในวัน fitting วันนั้นมันก็เป็นไปตามปกติด้วยอาจจะมีปัญหานิดหน่อยเรื่องทรงผม ซึ่งมันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ที่แบบมีใครไม่พอใจเกิดขึ้นเพราะพี่นกเขาก็ดีใจแก้ปัญหาและคุยกันหน้ากองครับ มีข่าวนี้ออกมาเราตกใจไหมคือ ตอนแรกผมแค่คิดว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเฉยๆ ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ตอนนี้ผมกลับมองว่า ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือความจริงมันไม่ได้มีอะไรเลย ผมก็ควรที่จะต้องขอโทษ เพราะผมเองก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องขึ้นมายังไงก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมต้องออกสองกองพร้อมกัน เพิ่งคุยเบื้องต้นแต่อาจไม่ได้คุยรายละเอียดมาก แต่ว่าหลักๆคือขั้นตอนของผู้ใหญ่คุยกัน ถ้าพูดจริงๆก็เสียดายนะ เพราะความฝันที่เคยบอกคือผมอยากร่วมงานกับพี่ๆหลายๆคน แล้วโอกาสก็มาแล้วไม่ว่าด้วยปัญหาที่ติดอะไรก็ถือว่าขอโทษพี่ๆเขาด้วย ที่ทำให้เสียเวลากันบ้าง แต่ว่าไม่ได้มีการกระทบกระทั่งกัน แล้วก็ไม่เกี่ยวกับวัน fitting วันนั้นครับ มาจากคิวถ่ายแน่นอนครับ แต่ถามว่ามีปัญหาอื่นยิบย่อยอะไรไหม เดี๋ยวต้องรอผู้ใหญ่มากกว่าครับ